ไมค์ BOYA ใช้กับ Android ได้หรือเปล่า สั่งมาแล้วจะใช้ได้ไหม กลัวว่าระบบจะไม่รองรับ กดบันทึกเป็นรายการโปรดไว้เลย เพราะว่าคลิปนี้มีหลายขั้นตอน ก่อนอื่นสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android ให้เข้าไปเช็คที่การตั้งค่าของตัวเองว่ามือถือตัวเองมีระบบ OTG ให้เปิดปิดไหมนะครับ ฟังดีๆนะครับ OTG ถ้ามีนะครับให้มั่นใจได้เลยว่าสามารถที่จะใช้ไมค์ตัวนี้ได้ แต่ว่าไมค์ BOYA ตัวนี้ใช้กับ Android ได้ก็จริง แต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะ Android ที่เป็นช่องเสียบแบบ Type C เท่านั้น รหัสไมค์ที่มือถือ Android Type C ใช้ได้เนี่ยจะมีแค่ 2 รหัสเท่านั้น ก็คือรหัส BOYA BY V10 กับ BOYA BY V20 เรามาดูความแตกต่างกันว่าต่างกันยังไง และในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงไมค์ BOYA ที่ใช้กับ iPhone เลยนะครับ จะพูดถึงเฉพาะไมค์ BOYA ที่ใช้กับ Android เท่านั้น รหัสแรกนะครับ BYV10 คือไมค์ BOYA 1 ตัว และก็ตัวรับสัญญาณ 1 ตัวที่ใช้เสียบกับมือถือ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำคลิปอย่างเดียว โดยไม่มีการไลฟ์สด เพราะว่ามันมีไมค์พูดตัวเดียว แต่ถ้าใช้ในการไลฟ์สดผมจะแนะนำเป็นรหัสต่อไปนะ ส่วนไมค์ BOYA รหัส BYV20 นะครับก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับใช้กับมือถือ Android ที่มีช่องเสียบเป็น Type C แต่ว่ารหัส BYV20 นี้นะครับมีความแตกต่างตรงที่ว่าจะมีไมค์พูด 2 ตัว คุณจะเห็นว่ามีไมค์พูด 2 ตัว ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนกันใช้ได้ในกรณีที่เราไลฟ์สด เพราะว่าไลฟ์สดใช้เวลานาน และผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ในการไลฟ์สดด้วยทำคลิปด้วยเลือกเป็น 2 หัวแบบนี้จะดีกว่า ส่วนพิกัดไมค์นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับกดเข้าไปซื้อได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ร้านเดียวกันอย่างที่ผมสั่งสำหรับปัญหาเรื่องของการใช้ไมค์ BOYA ใครที่มีปัญหาพิมพ์สอบถามไว้ด้านล่าง หรือว่าอยากจะให้ผมแนะนำไมค์ยี่ห้อใดอีกสามารถพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ